สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 8 เมษายน ปี 2567 ครับ อัปเดตกัน 2 เรื่องสำคัญมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับ เรื่องแรกครับเรายังอยู่ในส่วนของเงินดิจิตอล 10,000 บาทนะครับผมซึ่งวันนี้ทางด้านของชาวเน็ตเนี่ยถกสนั่นโซเชียลครับ ทำไมนะครับผมไม่โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารเลย คลังเฉลยแล้วนะครับซึ่งก็มีคำถามสำคัญ ตอบจากกระทรวงการคลังนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตแล้วก็มาฟังข้อมูลนะครับที่เป็นข้อมูลจากคลังโดยตรงนะเดี๋ยวอัปเดตกันในเรื่องแรกนี้นะครับ เรื่องที่2ครับผมต้องบอกว่าเงินเดือนครูปี 67 กคศ.รับรองแล้วครับพร้อมปรับอัตราใหม่ดีเดย์1พฤษภาคมนี้นะเดี๋ยวมาดูกันครับทั้ง2เรื่องสำคัญอัปเดตกันนะครับ เริ่มจากเรื่องแรกนะครับว่าเหตุที่ไม่โอนเงินเข้าบัญชีเนี่ยนะครับก็น่าสนใจฮะ นายพรชัยธีรเวชผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง โฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าตามที่มีการเผยแพร่ข้อมูลนะครับในสื่อออนไลน์ โดยเฉพาะแอปพลิเคชัน LINE ว่ารัฐบาลจะดำเนินการโครงการเติมเงินดิจิตอล 10,000 บาท ให้กับประชาชนด้วยเงินดิจิตอลสกุลเงิน โทเค็นนะครับโดยตนขอให้ข้อมูลข้อเท็จจริงเพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องดังนี้นะครับซึ่งมี 3 ประเด็นสำคัญนะครับที่ตอบคำถามน่าสนใจนะครับ คลังเตือนนะครับอย่าหลงเชื่ออย่าแชร์ข่าวดิจิตอลวอลเล็ตครับโฆษกกระทรวงการคลัง เปิดเผยว่าตามที่มีการเผยแพร่ข้อมูลในสื่อออนไลน์โดยเฉพาะแอปพลิเคชัน LINE ตามที่บอกไปนะเพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องซึ่งจะมีข้อมูลดังต่อไปนี้นะครับ 1. ทำไมครับไม่โอนเงินเข้าบัญชีของทุกคนโดยตรงเลยง่ายแล้วก็โปร่งใส ข้อเท็จจริงครับวัตถุประสงค์หลักของโครงการคือการกระตุ้นเศรษฐกิจ ดังนั้นแม้การแจกเงินสดจะสะดวกและง่ายต่อการดำเนินการ แต่ก็มีข้อเสียที่ไม่อาจมองข้ามได้ก็คือ การแจกเป็นเงินสดจะสุ่มเสี่ยงที่จะมีประชาชนบางส่วนนำไปเก็บออมโดยไม่ได้เอาไปจับจ่ายใช้สอยซึ่งนะครับไม่ทำให้เกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจและผิดวัตถุประสงค์ของโครงการนี้นะครับ นี่คือประเด็นที่ 1 ที่คลังตอบนะครับ ประเด็นคำถามที่2ครับหากมีการแจกจ่ายผ่านสกุลเงินดิจิตอลโทเค็น ใครเป็นผู้ได้รับผลประโยชน์นะครับ ข้อเท็จจริงครับโครงการดังกล่าวนะครับยังอยู่ระหว่างการพัฒนาระบบนะฮะซึ่งเป็นการดำเนินงานจัดทำโดยกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมและสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลวงเล็บองค์การมหาชน ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับบริษัทที่มีการจัดทำโทเก้นแต่อย่างใดนะครับนี่คือ ประเด็นที่2ที่คลังอยากจะตอบและก็อธิบายนะครับ ประเด็นสุดท้ายประเด็นที่3ครับเหตุใด ต้องแจกเงินในโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตนะครับด้วยเงินดิจิตอลนะครับ ข้อเท็จจริงของคำตอบก็คือว่าประเด็นดังกล่าวเนี่ยนะครับน่าจะเกิดจากความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน เนื่องจากการเติมเงินในโครงการดังกล่าวไม่สามารถอยู่ในรูปแบบดิจิตอลตามที่อ้างได้ เพราะขัดต่อกฎหมายว่าด้วยเงินตรานะครับนี่ก็เป็น 3 ข้อมูลที่กระทรวงการคลังได้ออกมาแบ่งปันข้อมูลครับเพื่ออยากได้นะฮะให้ทุกท่านเนี่ยรับทราบนะครับผมถึงประเด็นสำคัญครับขณะนี้คกก.นโยบายเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตรับทราบและได้นำประเด็นต่างๆมาพิจารณาแล้วโดยจะมีการประชุมเพื่อสรุปรูปแบบของโครงการ ในวันพุธที่ 10 เมษายน ปี 2567 ต่อไปดังนั้นครับจึงอยากเตือนประชาชน อย่าได้หลงเชื่อหรือแชร์ ทางกระทรวงการคลังจะได้เร่งเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารโครงการดังกล่าวทันทีที่ได้ข้อสรุปเพื่อป้องกันความเข้าใจคลาดเคลื่อนครับนี่ก็เป็นสิ่งที่อัปเดตกันนะครับซึ่งก็อัปเดตข้อมูลณวันที่ 6 เมษายนที่ผ่านมานะครับให้กับทุกท่านรับทราบข้อมูลกันล่าสุดประมาณนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันพุธที่ 10 จะถึงนี้นะครับผมวันนี้วันที่ 8 แล้วนะครับเดี๋ยวยังไงมาอัปเดตแน่นอนสำหรับความคืบหน้าของโครงการตัวนี้ว่าเป็นอย่างไรนะครับผมรายละเอียดเป็นแบบไหนซึ่งก็น่าสนใจนะครับผมนะวันนี้ก็อัปเดตจากกระทรวงการคลังให้กับทุกท่านได้รับทราบว่าเหตุใดนะครับที่ไม่โอนเงินเข้าบัญชีให้กับประชาชนใช้สิทธิ์โดยตรงนะครับนี่ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ตอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาครับมาดูเรื่องที่2นะครับผมก็น่าสนใจเรื่องนี้นะครับเกี่ยวกับเงินเดือนครูปี 2567 ต้องบอกว่าเลขาธิการกคศ เซ็นหนังสือรับรองนะครับเป็นทางการเรียบร้อยพร้อมปรับอัตราใหม่เริ่มนะครับ1พฤษภาคมนี้แต่ละระดับปรับเท่าไหร่ซึ่งเดี๋ยวเรามาเช็ครายละเอียดนะครับแต่ละระดับกันนะครับก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับเราเริ่มจากเงินเดือนครูปี 257 นะครับที่จะปรับอัตราใหม่ซึ่งมีรายละเอียดนะครับเริ่มต้นจากปริญญาตรีหลักสูตร 4 ปีตำแหน่งครูผู้ช่วย อัตราเงินเดือนเดิมนะครับผมต้องบอกว่าตั้งแต่ 1 มกราคมปี 2557 15,050 บาทนะครับอัตราใหม่นะครับถ้า 1 พฤษภาคมเนี่ยนะครับผมนะก็จะเป็น 16,560 บาทนะครับผมอันนี้ก็เพิ่มมาประมาณ 1,510 บาทนะครับก็เป็นอัตราใหม่นะครับ อัตราใหม่เงินเดือนนะครับผม 1 พฤษภาคมปีหน้าก็คือปี 2568 ก็จะขยับไปอยู่ที่ 18,220 บาทเลย นะครับนี่คือเป็นปริญญาตรีหลักสูตร 4 ปีตำแหน่งครูผู้ช่วยนะครับต่อมาครับปริญญาตรีหลักสูตร 5 ปีเป็นตำแหน่งครูผู้ช่วยเช่นเดียวกันซึ่งอัตราเงินเดือนเดิมอยู่ที่ 15,800 บาทนะครับในส่วนของปี 67 เนี่ยก็จะขึ้นไปที่ 17,380 บาท ปี 68 นะครับ 2568 เนี่ยก็คือจะขึ้นไปที่ 19,120 บาทนะครับต่อมาครับปริญญาตรีหลักสูตร 4 ปีบวกกับประกาศนียบัตรการศึกษาไม่น้อยกว่า 1 ปีตำแหน่งครูผู้ช่วยเช่นเดียวกัน อัตราเดิมอยู่ที่ 15,800 บาทนะครับก็ถ้าเป็นปี 2567 นะฮะก็จะอยู่ที่นะครับ 17,380 บาท ปีหน้าปี 68 จะอยู่ที่ 19,120 บาทครับ มาดูปริญญาตรีหลักสูตร 6 ปีตำแหน่งครูผู้ช่วยเช่นเดียวกันนะครับผมอัตราเดิมอยู่ที่ 17,690 บาท นะครับปี 2567 ซึ่งก็จะเริ่มนะครับเดือนหน้าคือ 1 พฤษภาคม ก็จะขยับไปที่ 19,460 บาทนะครับแล้วก็อัตราเงินเดือนใหม่ปี 68 นะครับก็จะขยับไปที่ 21,410 บาทเลยนะครับ ต่อมาครับปริญญาโททั่วไปตำแหน่งครูผู้ช่วย อัตราเงินเดือนเดิมนะครับอยู่ที่ 17,690 บาท อัตราเงินเดือนใหม่ปี 67 นะครับผมอยู่ที่ 19,460 บาท อัตราเงินเดือนใหม่ปี 2568 คือปีหน้า ขยับไปที่ 21,410 บาทนะครับ ต่อมาครับปริญญาโทหลักสูตรมากกว่า 2 ปีวงเล็บต่อจากปริญญาตรีหลักสูตรมากกว่า 5 ปีตำแหน่งครูผู้ช่วยครับ อัตราเงินเดือนเดิมอยู่ที่ 18,690 บาท อัตราใหม่ปี 2567 อยู่ที่ 20,560 บาท แล้วก็ปีหน้า อัตราใหม่ 2568 อยู่ที่ 22,620 บาทนะครับ ต่อมาครับปริญญาเอกตำแหน่งครูผู้ช่วยวงเล็บเงินเดือนคศ1นะครับอัตราเงินเดือนเดิมอยู่ที่ 21,150 บาท นะครับก็จะเป็นอัตราใหม่ปี 2567 นะครับอยู่ที่ 23,270 บาท อัตราเงินเดือนใหม่ปี 2568 อยู่ที่ 25,600 บาทครับนี่ฮะก็เป็นข้อมูลที่เอามาอัปเดตให้คุณครูทุกท่านรับทราบข้อมูลกันนะครับว่ามีการขยับเริ่มต้นครับ 1 พฤษภาคมปี 2567 เป็นอย่างไร แล้วก็อัตราใหม่ปี 2568 เป็นอย่างไร ขยับภาพประมาณนี้อัปเดตให้กับทุกท่านรับทราบข้อมูลกันนะครับผมขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้2เรื่องนำมาอัปเดตพูดคุยให้กับสมาชิกทุกท่านรับทราบข้อมูลกันนะครับเดี๋ยวยังไงตามต่อตามติดแน่นอนสำหรับโครงการเติมเงินดิจิตอล 10,000 บาทวันที่ 10 วันพุธนี้จะได้ทราบรายละเอียดเพิ่มเติมแน่นอนนะฮะเดี๋ยวเรามาพูดคุยอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับผมนะแล้วก็เดี๋ยวมีข้อมูลอื่นใดสำหรับโครงการภาครัฐที่จะเป็นประโยชน์สำหรับสมาชิกก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ